สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับเพื่อนๆกับช่อง YouTube Saranrom Coin Channel นะครับ ช่องนี้รับซื้อเหรียญ เดี๋ยวคลิปนี้ผมมารีวิวเหรียญสักเล็กน้อยนะครับ มีเหรียญได้เหรียญมาหลายถุงเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามีเหรียญอะไรบ้าง แล้วก็เดี๋ยวมาแกะกล่องนี้ก่อนนะครับ มาหลายวันแล้วนะครับ อันนี้ผมซื้อ ซื้อมาจากกลุ่มซื้อขายนะครับ ก็เป็นเหรียญย่อยๆนะครับ พอดีเห็นน้องเขาลงขายนะครับ ก็เลยซื้อมา เดี๋ยวมาแกะดูนะครับว่าเป็นเหรียญอะไรนะครับ อันนี้รู้สึกว่า ค่าเหรียญร้อยหนึ่งนะครับ แล้วก็ค่าส่งค่าส่งสี่สิบนะครับ ในกล่องเนี้ยร้อยสี่สิบบาทนะครับ ก็เป็นเหรียญย่อยๆนะครับ อันนี้ซื้อซื้อมาเห็นน้องเขาลงขายนะครับ ซื้อมาเล่นๆนะครับ เดี๋ยวมาดูนะเป็นเหรียญ อ๋อ เป็นเหรียญนี้นะครับ ก็คือน้องท่านเนี้ยเขาเป็นรายใหญ่นะครับ เขาเป็นพ่อค้ารายใหญ่เนี่ยเขาขาย เขาขายแบบเนี้ยนะครับ สอง สี่ หก แปด สิบ สิบเหรียญหนึ่งร้อยนะครับ ตกเหรียญละสิบบาทนะครับ เป็นเหรียญ เป็นเหรียญนิกเกิลห้าบาทนะครับ วาระนี้นะครับ ไม่ผ่านใช้เก่าเก็บนะครับ ก็สภาพยังสวยอยู่ พอดีผมเห็นพอดีนะครับ ก็เลยกดซื้อมา แล้วก็ถามน้องเขาว่า ค่าส่งเท่าไหร่นะครับ น้องเขาบอกว่าค่าส่งสี่สิบนะครับ ก็โอเคนะครับ ตกเหรียญละสิบสี่บาทนะครับ เนี่ย เห็นไหมครับ ก็ยังมีอยู่นะครับ อ่า เหรียญพวกเนี้ย เป็นเหรียญ เป็นเหรียญที่อาจจะผลิตมานานนะครับ แต่ก็คือจำนวนการผลิตค่อนข้างจะเยอะนะครับ อันนี้ผลิตมาตั้งแต่ปี ปีสองสี่นะครับ สองสี่ ปีผมเกิดพอดีเลยนะครับ ปีสองสี่นะครับ ก็คือ อ่า สี่สิบกว่าปีแล้วนะครับ ใช่ไหม ใช่ สี่สิบกว่าปีแล้ว <laughs> สี่สิบกว่าปีแล้วนะครับ เนี่ยก็คือจำนวนการผลิตเยอะ ราคาก็เลยไม่สูง อันเนี้ยซื้อมาตกเหรียญละสิบบาทนะครับ ค่าส่งสี่สิบก็รวมสิบเหรียญหนึ่งร้อยสี่สิบบาท ก็เฉลี่ยเหรียญละสิบสี่บาทรวมส่งนะครับ นี่นะครับ ก็มาแกะกล่องให้ดูนะครับ เล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวมาดูเหรียญ อันนี้ผมได้อะไรมาบ้างนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็ซื้อมานะครับ ซื้อมาจากเพื่อนนะครับ ในจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ เขามีเหรียญเยอะนะครับ อันนี้สองบาทปีห้าศูนย์นะครับ ได้เหรียญสองบาทปีห้าศูนย์มาหนึ่งถุง ได้เหรียญสิบบาท แบบนี้มาหนึ่งถุงนะครับ เป็นเหรียญสิบบาทคละวาระนะครับ ก็มีหลากหลายวาระนะครับ ในถุงนี้จำนวนหนึ่งร้อยเหรียญนะครับ นี่นะครับ ก็ราคาไม่สูงมากนะครับ ก็คือราคาพอๆกับที่ผมรับซื้อนะครับ ก็เลย ก็เลยส่งมาขาย ก็เลย ก็เลยแบบซื้อได้นะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นตัวติดนะครับ หกสิบปีสภาพัฒน์นะครับ ก็เป็นคละวาระมานะครับ หนึ่งร้อยเหรียญนะครับ วชิระพยาบาล นี่นะครับก็เหมือนเหรียญแบบเนี้ยผมได้มาผมก็ขายเหมานะครับเหมือนถุงเนี้ยร้อยเหรียญ ร้อยเหรียญแบบนี้นะครับผมก็จะขายประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ค่าส่งห้าสิบนะครับก็ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับตกเหรียญสิบเจ็ดบาทแค่นั้นเองนะครับเหรียญแบบนี้ราคาไม่สูงนะครับมีคละวาระกันมานะครับอันนี้กรมธนารักษ์กาญจนาก็มีนะครับแต่ไม่เยอะอ่ามี คมนาคมนะครับเหรียญนี้กรมคมนาคม นะครับอันนี้เป็น รู้สึกว่าจะเป็นกรมศุลหรือเปล่า อ่ากรมศุลนะครับก็คละวาระมานะครับนี่ครับอันนี้ที่ได้มาวันนี้มีสองบาทปีห้าศูนย์ สิบบาทคละวาระ อันนี้เป็นเหรียญสิบบาทปีสี่สิบนะครับ ปีสี่สิบพอดีผมซื้อมา อ่าลองจะส่งให้ลูกค้าดูนะครับจะมารีวิวซื้อมาผมจะรีวิวให้ลูกค้าในช่องผู้ชายขายเหรียญนะครับแต่นี่ผมยังไม่ได้ประกาศรับซื้อนะครับปีสี่สิบก็คือ อ่ายังไงอ่ะ มัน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 ไม่ใช่เหรียญแบบ กระแสนิยมนะครับไม่ใช่เหรียญยอดนิยมนะครับผมก็ยังไม่ได้รับซื้อนะครับแต่คือเนี่ยซื้อมาส่งประมาณว่าซื้อมาส่งให้ลูกค้านะครับอันนี้ก็หนึ่งร้อยเหรียญนะครับราคาไม่สูงผมขายออกอยู่ ถุงละประมาณ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับก็ ก็ตกเหรียญละสิบสามบาทขายออกนะครับก็คือราคาไม่สูงนะครับผมก็ซื้อได้มาต่ำกว่านั้นอย่างแน่นอนนะครับผมซื้อมาต่ำกว่า อ่าสิบสองบาทอย่างแน่นอนนะครับเหรียญนี้นี่นะครับเหรียญสวยๆก็มีนะครับเนี่ย เจอพอดีเลยเหรียญนี้สภาพสวยนะครับ ผมดูมีเหรียญสวยอยู่หลายเหรียญนะครับเหรียญสิบปีสี่สิบนะครับ บางช่องเขาก็ทำคลิปกันนะครับแต่คือผมก็ยังไม่ได้รับซื้อนะครับผมไม่ได้ทำคลิปรับซื้อปีสี่สิบนะครับอันนี้ก็คือมารีวิวให้ดูได้มาหนึ่งถุงนะครับแล้วก็มีเศษเศษแบบนี้นะครับเดี๋ยวเทให้ดูเลย ดูกันผ่านๆนะครับว่าได้อะไรมาบ้างนะครับ อ่าเนี่ยที่ได้มานะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นสองบาทปีห้าสิบนะครับเดี๋ยวผมแยกเหรียญชนิดอื่นออกดีกว่านะครับ ปีสองบาทอ่าสองบาทปีห้าสิบได้มาร้อยกว่าเหรียญนะครับร้อยห้าสิบกว่าเหรียญอันนี้ ในถุงเนี่ยร้อยหนึ่งร้อยเหรียญแล้วก็ในกองเนี่ยอีกห้าสิบกว่าเหรียญห้าสิบ ห้าสิบแปดเหรียญนะครับถ้าผมจำไม่ผิด เดี๋ยวแยกเหรียญสิบออกดีกว่านะครับอ่าได้ได้สองเก้ามาหนึ่งเหรียญนะครับ หนึ่งบาทปีสองเก้าช่อฟ้าสั้นนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเหรียญสิบบาทที่ ไม่ได้หายากจนเกินไปนะครับ อ่านี่แยกออกมาแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหรียญสองบาทหมดเลยนะครับสองบาทปีห้าศูนย์ ผมซื้อแค่ปีห้าศูนย์เท่านั้นนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวดูได้อะไรมาบ้างนะครับ อันนี้สี่เจ็ด อ๋อเนื้อเกินด้านหน้านะครับ เนื้อเกินด้านหน้า อันนี้ปีห้าสาม อันนี้ ปีสามศูนย์นะครับ ปีสามสี่ สี่สอง สี่สาม เนื้อเกินมีเรือ อันนี้เรือหงส์ อันนี้เนื้อเกินนะครับปีห้าหนึ่ง ปีสามสามสี่นะครับ สี่สาม สี่สาม เนื้อเกินปีสี่เก้า เรือหงส์เรือหงส์ อ่า สี่สามวันนี้อ่าคลิปนี้รู้สึกว่าจะไม่มีสี่หนึ่งนะครับอันนี้ปีสี่สาม อันนี้เนื้อเกินนะครับเนื้อเกินเรือหางยาว <laughs> อันนี้เรือหงส์ นี่สี่สาม สี่สี่ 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 อันนี้เนื้อเกิน เนื้อเกิน สามเจ็ด อ่านี่เนื้อเกินตรงนี้นะครับปีสามเจ็ดจะเนื้อเกินด้านหน้า อันนี้ปีสี่สี่ เนื้อเกินนะครับเนื้อเกินได้มาหลายเหรียญนะครับอันนี้เรือหงส์ สี่สาม สี่สามกับสี่สี่จะเยอะนะครับ อันนี้เนื้อเกินนะครับเห็นไหมครับ เรือหงส์ สี่สาม เนื้อเกิน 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 พบเจอบ่อยนะครับเนื้อเกินอันนี้ก็เนื้อเกิน สี่สอง สี่สี่ สามสี่ สามสี่ เนื้อเกินนะครับเนื้อเกินเยอะนะครับวันนี้หลายเหรียญนะครับก็ไม่เยอะมากอันนี้สี่สี่ อันนี้สี่สี่นะครับก็ได้มา นิดหน่อยนะครับวันนี้ก็ลองลองลองเก็บลองลองหาดูแล้วกันนะครับสำหรับเหรียญพวกนี้นะครับก็คือก็มีราคานะครับมีราคาเกินหน้าเหรียญอาจจะไม่ได้สูงมากมายหลักหมื่นหลักแสนนะครับแต่ก็คือถ้าเราเจอแบบนี้เราเก็บแยกไว้ก็ได้นะครับเหมือนเหรียญเนี่ยสองบาทนะครับผมซื้อเหรียญละหกบาทนี่นะครับอันนี้ก็ ร้อยเหรียญร้อยเหรียญจากหน้าเหรียญสองร้อย นะครับร้อยเหรียญจากหน้าเหรียญสองร้อยแบบนี้นะครับก็กลายเป็นหกร้อยบาทนะครับกำไรสี่ร้อยบาทนะครับเนี่ยเก็บแบบนี้เก็บเรื่อยๆก็ได้นะครับ สามสิบเหรียญสี่สิบเหรียญห้าสิบเหรียญก็ส่งมาขายได้นะครับถ้าเกิดว่าคิดว่าคุ้มค่านะครับหรือว่าถ้าเกิดช่องไหนซื้อสูงกว่าเหรียญละหกบาทก็ส่งไปขายได้นะครับนี่นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้มารีวิวให้ดูกับเหรียญที่ซื้อมานะครับก็ถือว่าเป็นเหรียญย่อยๆนะครับเหรียญหลักๆผมก็รับซื้ออยู่นะครับเหรียญสิบปีสามหนึ่งเหรียญห้าปีสี่หกเหรียญห้าปีสี่ศูนย์ ยี่สิบห้าสตางค์ปีสี่สองปีสี่สี่ห้าสิบสตางค์ปีสามศูนย์นะครับเหรียญ error coin เหรียญแปลกเหรียญผิดเนื้อผมก็รับซื้อนะครับใครมีแบบไหนตรงตามที่ผมทำคลิปก็ทักไลน์มาได้นะครับ ไลน์ ไอ ดี ผมขึ้นไว้ให้ตลอดนะครับสำหรับท่านที่สอบถามกันมาบ่อยนะครับใต้คอมเมนต์ถามกันมาเรื่อยนะครับ ติดต่อทางไหนติดต่อทางไหนนะครับท่านไม่ได้ดูคลิปแน่เลยนะครับผมบอกอยู่ตลอดเลยนะครับว่าติดต่อทางไลน์ ไลน์ผมก็ขึ้นมาให้ตรงนี้นะครับก็รบกวนดูคลิปสักนิดหนึ่งนะครับจะได้รู้ว่าผมรับซื้อเหรียญอะไรนะครับแล้วก็ช่องทางการติดต่อผมก็แจ้งไว้ให้นะครับหลายๆท่านมีบางท่านก็บอกว่ามีครับมีครับรับซื้อเหรียญอะไรบ้างผมก็งงนะครับท่านตอบว่ามีใต้คลิปของผมบอกว่ามีรับซื้อเหรียญอะไรบ้างอะไรแบบนี้ซึ่งมันก็ขัดแย้งกันอ่านก็รู้แล้วว่าขัดแย้งกันนะครับดูก่อนนะครับว่าซื้ออะไรนะครับเราไม่ต้องรีบบอกว่ามีครับมีครับ นะครับดูก่อนแล้วก็ถ้ามีก็ทักไลน์มาเลยนะครับติดต่อโดยตรงเลยนะครับก็ เอาแบบนี้ดีกว่านะครับก็ประมาณนี้นะครับเจอกันคลิปต่อไปกับ Saranrom Coin Channel คลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ